สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับต่อที่ช่องKATOR ISME ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ เราก็จะมารีวิวทดสอบรองพื้นกันอีกแล้วนะคะเนาะซึ่งรองพื้นที่เราจะเอามารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ four U two BARE SKIN นะคะ ก็ตัวนี้เป็นรองพื้นตัวใหม่ ล่าสุดจากตัว four U two นะคะเนาะครั้งล่าสุดที่เรารีวิว four U two ไปก็จะเป็น four U two SAHARA Cushion นะคะ ซึ่งตัวนั้นทุกวันนี้ก็ยังปลื้มปริ่มมาก ยังใช้อยู่แบบ happy มากๆ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเจ้าตัวรองพื้นตัวนี้ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของการปกปิดยึดเกาะคุมมันอะไรเนี่ย เจ้าตัวนี้จะทำได้ดีแค่ไหนนะคะ มารีวิวกันแบบจุกๆในวิดีโอนี้นะคะเนาะทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้าตัวรองพื้นตัวนี้นะคะ ก็มาดูได้ไปพร้อมๆกันได้ในวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัดกลับมาที่หน้าสดกันแล้วนะคะเนาะเรามาเริ่มดูกันที่เจ้าตัวนี้ก่อนดีกว่านะคะ มา unbox กันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็คือ four U two BARE SKIN เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง พี เอ สามบวกนะคะ ตัวแท่งเขาก็จะมาในเป็นรูปแบบหลอดแบบนี้นะคะ ก็เป็นหลอดสีแบบสีเบจอะนะคะตัว four U two BARE SKIN นะคะ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นรองพื้นเนื้อ liquid ที่มีความบางเบาสามารถทาทับหรือว่าสามารถบิวเพิ่มได้โดยที่ไม่ทำให้ผิวเนี่ยมันรู้สึกว่าจะมีความหนาหนักขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเสกให้ผิวเนี่ยมีความเรียบเนียนแล้วก็ออร่าพุ่งเนาะให้ finish ผิวที่ดูสวยใสแล้วก็ดูแพงนะคะเขามีมาทั้งหมด สาม สีด้วยกันต่อซื้อมาเป็นเบอร์ ศูนย์สาม Bare Tan นะคะ เจ้ารองพื้นตัวนี้นะคะ นอกจากที่จะเป็นรองพื้นที่เขาบอกว่าจะช่วยในเรื่องของผิวสวยใสแล้วนะคะ ตัวนี้เขาก็เขายังเคลมไว้ในส่วนของช่วยในเรื่องของการควบคุมความมัน แล้วก็ในเรื่องของการติดทนยาวนานด้วยนะคะ แต่เจ้าตัวนี้นะคะเขาไม่ได้พูดถึงในเรื่องของการยึดเกาะติดทนหรือว่ากันน้ำกันเหงื่อนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกัน เจ้าตัวแท่งของเขานะคะ ก็น่ารักดีเนาะอืมอันนี้นะคะก็คือสีเบอร์ ศูนย์สาม Bare Tan นะคะ จากที่ดูตอนนี้นะคะ รู้สึกว่ามันมีความสว่างกว่าสีผิวไปนิดนึงนะคะ คือพอทาไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ารองพื้นเนี่ยนางมีความแบบชุ่มชื้นมากเลยนะ มันมีความเย็นๆอยู่บนที่ผิวเลยอะ ต่อจะใช้กับพัฟ cushion นะคะ ในการช่วยเกลี่ยนะคะ เนื้อรองพื้นมีความบางเบามากนะคะเนาะไม่รู้สึกว่ามีอะไรทาอยู่บนผิวเลยอะคือซึมเข้าผิวไปแล้วก็คือยึดเกาะกับผิวอยู่เลยนะคะ ไม่รู้สึกว่าจะเกิดการหนักผิวหนักหน้าใด ๆนะคะ ให้ finish ผิวที่ทำไมเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะมีความแวววาวเนาะแต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นเนื้อ matte นะ ให้ดูว่าเป็นผิวแบบสุขภาพดีอะแต่ก็ไม่ถึงกับแบบฉ่ำ glow นะคะ จะให้เป็นผิวที่ matte สุขภาพดีดู healthy ดูตอนแรกที่ใช้พัฟ cushion นะคะ ก็รู้สึกว่ามันจะให้ finish ที่แบบบางเบาไปสำหรับผิวที่ต้องการในเรื่องของการปกปิดด้วยอย่างของต่อนะคะ ก็ต่อรู้สึกว่าใช้นิ้วมือในการช่วยเกลี่ยน่ะก็จะทำให้เราได้ประสิทธิภาพ ของการปกปิดเนี่ยสูงสุดเท่าที่ตัวรองพื้นจะทำได้นะคะ แล้วก็ให้ finish ผิวที่ดูเป็นธรรมชาติดีด้วยนะคะ เธอคือแบบเนี่ยมันบิวเพิ่มได้โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันจะหนักหน้าขึ้นเลยนะคะ ตัวเนื้อรองพื้นเนี่ยทำได้ดีมากแล้วก็คือเกลี่ยง่าย ไม่ต้องใช้ทักษะใดๆในการเกลี่ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะโอเค เห็นไหม สำหรับตัวรองพื้นนะคะ ในเรื่องของการปกปิดนะ แต่ว่าให้การปกปิดอยู่ในระดับของมีเดียมนะคะ สามารถบิวเพิ่มได้นิดหน่อยสำหรับตรงที่เป็นรอยสิวที่ใหญ่ๆมากๆ หนาๆมากๆนะ อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มในบางจุดนะ ก็ต้องบอกเลยว่าผิวเนี่ย สวยจริงอะไรจริงนะคะ ดูสิ ต่อรู้สึกว่าเรื่องในเรื่องของการทาแบบเนี้ย มันจะให้ผิวที่ดูเป็นธรรมชาติสวย แล้วก็ได้การปกปิดของรองพื้นที่แน่นกว่า ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ต่อรู้สึกว่า เอ๊ะ ใช้พับ cushion แล้วมัน ผิวไม่สวยเท่านี้อ่ะ อืม ในเรื่องของสีนะคะ ต่อว่าตอนแรกที่เราบีบออกมา รู้สึกว่ามันจะสว่างกว่าสีผิวต่อนิดนึงนะคะ แต่พอมาทาไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวเนื้อรองพื้นพอเขาเซตแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะสว่างไปอะไรขนาดนั้นนะเนาะ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็สีเบอร์ ศูนย์สาม Bare Tan เนี่ย เข้ากับสีผิวของต่อได้ เนี่ย ดูสิ อันนี้คือคอยังไม่ได้ทานะคะ ค่อนข้างที่จะเข้ากับสีผิวของต่อได้ดีเลย นะ เฮ้ยเป็นรองพื้นที่ต่อรู้สึกว่า เอ้ย ต่อชอบ ในส่วนของงานผิวที่ได้อะ มันดูแบบ มันเป็นผิวจริงของเราเนาะ มีความอุทานอยู่ในใจตั้งแต่ที่แบบพอทาไปแล้วอะ รู้สึกว่า เฮ้ย เออ ผิวสวยว่ะ คำเคลมที่เขาลงไว้อะใน โฟร์ ยู ทู อะเนาะ ใน Facebook ของ โฟร์ ยู ทู ตอนที่เราดูว่ามันเป็นรองพื้นเนื้อ matte นะคะ Liquid Matte เนี่ย impression ของเราตอนนั้นก็คือแบบว่า เออ มันต้องเป็นรองพื้นรองแบบเนื้อ matte นะ แต่พอมาทาแล้วเนี่ย ผิวมันสวยกว่าที่คิดไว้มากๆ สำหรับต่อนะคะ ที่คนเป็นคนผิวผสมค่อนไปทางมันอะ พอเจอรองพื้นตัวนี้เรารู้สึกว่า เออ ผิวเรามันฉ่ำสุขภาพดี โอเคค่ะ ก็หลังจากที่ทาครบทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือเป็น first impression เป็นการ unbox แล้วก็ทาครั้งแรก พร้อมกับเพื่อนๆเลยนะคะเนาะ ต่อรู้สึกว่า เออ รองพื้นเนี่ย ประทับใจนะ คือมันให้ผิวที่สวยดูสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ดูเป็นผิวจริงๆของเราอะนะคะ โอ้ เป็นผิวจริงของเราที่สวย ต้องบอกเลยว่า ก็รู้สึกประทับใจเนาะกับรองพื้นตัวนี้ตั้งแต่ตอนที่ทาเนี่ยนะคะโอก็โอเคเลยให้ความรู้สึกของต่อเองนะให้ความรู้สึกเหมือนทาครีมบำรุงมากกว่าแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะหนาโบ๊ะอะไรนะคะก็รู้สึกเป็นผิวอะอันนี้คือทาประมาณสองชั้นแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าเป็นผิวที่สวยดูสุขภาพดีไม่หนักหน้าไม่หนักผิวนะคะโอเคเดี๋ยวต่อจะใช้แป้งฝุ่นในการเซตนะคะแล้วก็ไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะในเรื่องของการเพิ่มในเรื่องของการปกปิดอะไรเนี่ยก็คือไม่ไม่เพิ่มอะไรแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า finish look ของวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะโอเคค่ะทุกคนก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะเนาะก็เดี๋ยวต่อจะออกไปทำงานนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาทดสอบกันยาวๆว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับหน้าในวันนี้นะคะก็จะมีการยึดเกาะติดทนหรือว่าถ้าเกิดเหงื่อออกแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะตอนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา สิบโมงพอดีนะคะก็เดี๋ยวพอครบ หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยเรากลับมาดูหน้าอันนี้กันนะคะว่าจะคงอยู่จะเซ็ตตัวแบบนี้ได้อยู่อีกนานแค่ไหนนะคะแล้วก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วหรือเปล่านะคะในระหว่างวันนะคะเนาะในเรื่องของการทดสอบแบบ long lasting นะคะก็โอเคเดี๋ยวต่อขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะต่อถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ให้ดูแสงหน้ากับแสงธรรมชาติ แล้วก็มีไฟดวงนึงนิดหน่อยนะคะเนาะก็ผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยดูแบบเรียบเนียนเป็นธรรมชาติดีนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อรองพื้นเนี่ยบางเบามากๆเลยนะคะ ไม่รู้สึกหนักผิวหนักหน้าใดๆนะคะ
ดูสิ ซูมให้ดูใกล้ๆ เป็นไง ผิวจึ้งมาก
เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าพอผ่านไปถึงครบ หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง แล้วก็เรื่องของการควบคุมความมัน การยึดเกาะอะไรอย่างเงี้ย จะทำได้ดีแค่ไหนนะคะ
ทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา สี่โมงสิบสี่นาทีแล้วนะคะ ก็เป็นเวลา หก ชั่วโมงแล้วนะคะเนาะให้ดูหน้า จะเห็นได้ว่าแทบจะไม่มีตรงไหนที่เกิดการเป็นคราบเป็นก้อนหรือว่ามันขึ้นเลย ตรงนี้ถือว่าแฮปปี้มากแล้วตอนนี้ต่อยังรู้สึกว่ายังโอเคอยู่หน้ายังไม่ได้มันแล้วก็ยังไม่ได้หนักหน้าเพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ต้องดูกันไปอีกหลายๆชั่วโมงนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ครบ สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาครบ สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะคะเนาะ ก็อยากจะบอกว่าหน้าเนี่ยบอกเลยว่าความมันเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากๆ ขนาด สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะ แต่ว่าหน้าของเราก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะมันขนาดนั้นนะคะเนาะ ก็รู้สึกว่าความมันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มองโดยองค์รวมเนี่ยหน้ายังสามารถที่จะไปได้ต่อนะคะ ทั้งๆที่วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะมีความร้อนมากๆนะคะ ดูสิ แทบทั้งหน้านะคะ จะมีแค่เงาเงาช่วง T-zone อย่างเดียวนะคะ น้อยบริเวณอื่นๆเนี่ยก็คือยังไม่มีเกิดคราบเกิดก้อนตรงไหนนะคะ มาซับมันกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ต่อรู้สึกเลยว่าการควบคุมความมันเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะคะ เราเห็นความมันออกมาน้อยนะ น้อยมากๆเลย ถ้าบอกตรงๆนะคะ ก็คือมีความมันออกมาน้อยให้เราเห็นนะ คือตัวเนื้อของรองพื้นเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของการดูดซับความมันไว้ได้ดีมากๆเลยนะคะ อืม ขนาดผิวผสมค่อนไปทางมันอย่างต่อ แล้วมันแค่นี้นะ ถือว่าแบบเออต้องแบบยกให้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะในส่วนของตัวเนื้อรองพื้นเนี่ยยึดเกาะกับผิวได้ดีมากๆ ดูผิวเลิศมาก ยังปกปิดยังอะไรยังได้ดีอยู่ Makeup เนี่ยยังดีอยู่นะคะ เห็นปะ ต้องบอกเลยว่า happy มากๆเลยนะ เรื่องการปกปิดเนี่ยทำได้ดีเลย แล้วผิวยังสวยเหมือนเมื่อเช้าอยู่ และบอกตรงๆว่าไม่มีการหนักผิวหนักหน้าใดๆขึ้นเลย จากเมื่อเช้า ตอนนี้ก็คือเบาสบายหน้าอยู่นะ เลิศ แต่ว่า โฟร์ ยู ทู BARE SKIN เนี่ยเป็นรองพื้นที่เหมาะกับสำหรับทุกคนเลยนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกๆสภาพผิวนะคะ แม้กระทั่งผิวผสมค่อนไปทางมัน หรือว่าต่อค่อนข้างค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเจ้ารองพื้นตัวเนี้ยสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว หรือแม้กระทั่งที่คนผิวมันมากกว่านี้นะคะ ต่อว่ารองพื้นตัวเนี้ยเอาสภาพอากาศเมืองไทยเนี่ยบอกเลยว่าสู้นะคะ เขาทำออกมาแบบคิดค้นมาเพื่ออากาศเมืองไทยโดยเฉพาะเลยนะคะ คือแบบ happy มากๆ ผิวสวยได้ เราก็สามารถสู้กับอากาศร้อนๆของเมืองไทยได้นะคะเนาะ finish เนี่ยทำได้ดีเหมือนเราทา skincare เลยนะคะเนาะซึ่งแบบผิวสวยจริงๆนะคะ ซึ่ง happy มากๆสำหรับตัวนี้นะคะต่อให้ไปเลยนะคะ คือแบบหมดทั้งมวลนะคะ รองพื้นทำได้ดีมากๆ แบบช่วยให้ผิวดีแล้วคือเซ็ตได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็บอกเลยว่าปริ่มมากกับรองพื้นเจ้าตัวนี้นะคะ ได้เห็นทุกๆแง่มุมสำหรับเจ้าตัวรองพื้นเจ้าตัวนี้กันไปแล้วนะคะเนาะก็ใครชอบหรือไม่ชอบหรือใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ต่อกับเจ้าตัว โฟร์ ยู ทู BARE SKIN นะคะ ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ แล้วก็ช่วยประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe Channel นี้ด้วยนะคะ โอเค ก็วันนี้ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย